เอาลงแบบนี้ก็สวยกล้วยดิครับ
เฮ้ยเสียงมันโดนหัวนะเว้ย
หัวแตก
15 25
ไป ผมไม่เก่งแต่ทีมผมเก่ง มาดิ
โอ้ตาย
นน
ไปพี่
เอาอยู่นู้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่รถต่อไป
เอาแม่งจริง
เอาตรงนี้ตาย
โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ผมไม K2J หนุ่มหล่อเกาหลี PS เหมือนเดิมนะครับวันนี้มันจะมาขึ้นแกน100ดาวนะครับเมื่อกี้ผมลืมเปิดให้ดูนะอันนี้ผมก็เล่นกับเพื่อนในเกมนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้สุ่ม
เฮ้ย
กูตื่นมา 6 โมงไอ้ทศแม่งลงสตอรี่เศร้า
ทีมนะครับก็เล่นกับเพื่อนในเกมถ้าชนะเกมนี้ผมจะขึ้น100 ดาวนะครับคนดูเดี๋ยวจะมาดูกันว่าตึงขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเล่นเลย
อะไรอ่ะทศ
มาโอ้ยเจออะไรดิ
โดนแฟนทิ้งหรอ
อ๋อเจอที่ก่อนหน้านี้โอเค
อะไร มึงอย่ามาปั่นดิได้ตังค์กินขนมมา500โอ้ยชิว
ขวาซ้ายสุดมีฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งซ้ายสุดอะหลังโกดังฝั่งนู้นเลย
เอ๊ะ พี่
เฮ้ย M500 อะ M500 ตัว
เติมปั่นอะไรวะ
เฮ้ย
หนึ่ง
500
เน็ตใครปิงอ่ะ
เลย
เน็ตพี่โก้ปิงหรือเน็ตผมปิงวะ
จะดาวนึง
ไม่นะ
นี่ใครวาร์ปวะผมวาร์ปเหรอน่าจะผมแหละ
60 60 60
โดนหัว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 อีก
มีตัวกดอยู่ด้านหลัง
กดโคโน่ฟรี
ต้องเปิดคน
ผ่านเราแป๊บ
ตาม
ลอง
ที่ผมมีตัวนึง แต่ที่กูมีตัวนึงเต้ย
ล่างท
รู้แล้วนี่กูโดดลงมาเล่นแล้วเนี่ย
ศจะดาวแล้วเนี่ยดาว
โอ้ด้านหลังด้านหลังตรงติ๊กตรงติ๊ก
ต่อไป 69 69 69ทศ
สวย
มาละเล่นออกแล้ว
ตบมือทำไมตบมือทำไม
อะ
ตบมือทำไมไม่ต้องพูด
อะไรนะ
มา UMP ด้วยดูหมอกก่อนแล้วหัวแตก
เออยูพีด้วย
เล่นออก
เอาแม่งจริง
ดาวออสการ์คืนมาก่อนได้
ตอนแรกเราไปเกมหนึ่งปะก่อนหน้าเนี้ย
เดี๋ยวกดให้กดให้ถ้ากดน็อกได้ว่าแล้วมันเสียงพวกพี่เบาไอ้เหี้ยเสียงพูดไว้ยิบให้
ต้องกระโดด
เจ็บ
เอา
สวย
3 3 3
เราซ้ำไม่ได้
มีใครจะไปชุบหรือเปล่าวิ่งมาชุบดิ
โง่
เออใครจะชูแบบพี่กดให้ผมนะพี่โก้
ได้ได้ขวาเล่นไปเล่นไปเล่นไป
พี่โก้พี่อ่ะ บ้านไม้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 พี่
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ยิงได้ปะ
โอ้โล่งโจ้งเกินโทษเลยสวยมาดิ
พี่อ่ะ
เจาะโคโน่ให้เดี๋ยวช่วยเจาะโคโน่
เฮ้ย
สวยละ
พี่ไอ้บอล
ไม่เดียวเลย
สวยละ
จะแตก
เสาตรงกลาง
นอนก่อนจ้ะอุ้ยโอ้นอนแล้วนะ
โซนเสาตรงกลางยิง
กูโดนตายด้วยเนี่ยแม่งเล่นไม่ได้แล้วกูตายแน่นอน100%
ไอ้ทศไอ้โง่
ดึงได้ปะพี่โก้ดึงได้โอ้โหดึงไม่ได้
ได้ได้
ดึงได้
หลังเสากดที่
มึง วิ่งมึงตายอ่ะเม็ดเดียวอ่ะมึงโดนดิเซอร์
ใช่
โอ้โหคนดู
วิ่งไม่ได้ไอ้วอลก็ไม่มีเหี้ยผลิตช้าชิบหายเลยโคโน่ก็ไม่มีเรือมา
ผมพลาด เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ ไม่เป็นไรครับผมไม่เก่งแต่ที่ผมเก่ง
ลงรถมีตัวนึงก็เห็นไหม
เออมันให้กูเม็ดเดียวเลยแม่งเอ้ยเจ็บตัวซ้ายเจ็บไอ้ทศไปเล่นกับเพื่อนดิสวยหลังมันฟางกับเสาดิเซอร์
เอาดิ
ตัวเดียวตี เสาจอดีทศ
เจาะอยู่มึงเห็นไหมนี่
ไปเสาละ
หรือไม่มีตา
ตี
ไปเสา
เล่นไอ้ทศจอให้
ตอนหาย
เอ้า
เอาแล้ว
ดิเซอร์เม็ดเดียวนะเว้ยอย่าพลาด ทศดันดิไอ้โง่
เฮ้ย
มึงจะดันทำไม
เฮ้ย
โคโดไม่มีเสือก
ไอ้เหี้ยก็คือ
เฮ้ย
ดัน
โอ
เอา
้
ตาย
ไม่เมื่อกี้กูจะให้มึงไปเล่นหน้าบ้านมึงพูดผิดไม่ได้ดัน
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ตึงเดี๋ยวไม่ตึงเดี๋ยวไม่ซื้อสีเดี๋ยวไม่ซื้อสีเดี๋ยวไปซื้อสี
พูดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อสี
กูจะให้มึงเล่นหน้าบ้านไง ยามันหมดแล้ว
ไม่ถ้าเอาจริงนะถ้ากลัวโคโนมาเมื่อกี้โคโนกูตีผิดแล้ว
แล้วมึงเอาอะไรมา
ฮายาโตะมาเฮีย
เพื่อ
ไม่ได้เอาโคโนมาง่ายไม่ได้เอาโคโนไม่ได้เอาลิงไม่ได้เอาไอ้หรอกไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอามาแต่เคดดี้ฮายาโตะแม็กซิมฮะ
โอ้ใคร ฮายาโตะได้ 44วะไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮายาโตะ44
จริงไอ้เฮียกูโดนสองเมตาตลอดเลยไม่เคยโดนได้สวน
เออ
เนี่ย
ไม่มีโอกาสได้
ซ้ำซ้ำซ้ำตายหายไปหนึ่ง
ขวาขวา
ไม่ขวามาก
ขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
เฮ้ยโดดยิงรั้วด้วยไอ้เฮียเอาเรื่อง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่น่าเก็บเกือบเฮ้ย
จอบปะจอบปะ ไม่บนหลังคา
ตอบไม่ได้ราคา
ไม่ได้ละ
บ้านเขียว ดีผมดีดยางได้ป่าวะ
ได้นะ
หลังคาไหนมันเขียวอ่ะ
หลังคาบ้านเขียวแล้วบ้านไม้มีนะบ้านไม้มีนะ
ยาง ยางนะ ผม
ใช่พี่
เฮ้ยใกล้ๆเราโดนหัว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 แล้วเอาใจเลยใจใจเจ็บมากเจ็บมาก
ดีดยาง
ยันเลย ล็อกตรงนี้ให้เลยสองตัว
น็อก
บ้านไม้ไอ้เหี้ยแม่บ้านไม้หน้าต่างด้วย
ตรงนี้มันวิ่งไม่ได้แล้วมันวิ่งไม่ได้เฮ้ยเสียงมันโดนหัวนะเว้ย
หัวแตก
สวย
เหลือตรงไหนบ้านไม้เหรอ
บ้านเขียวบ้านเขียวตัวท้ายบ้านเขียว
มันไปบ้านเขียวตอนนั้นน่ะ
บ้านเขียวดาวแล้วนี่
บ้านเขียวตัวท้ายแล้วนะเออหน้าต่างอ่ะ
นี่หน้ากูหน้ากู
โดนสองนัด
โดนหัวโดนหัว
15 20 15
ตายผมไม่เก่งแต่ทีมผมเก่ง มาดิเอาปืนปะไม่มีใครตายเนอะทีมเรา
ไม่มีใครตาย
โอเค
เอ๊ะเพื่ออะไรน่ะท่ารถน่ะ
เอาไปกับเทียบกับไปบอกเลยพี่
อะไรนะ
ไอ้ทศมึงเปลี่ยนรหัสทศมึงเปลี่ยนรหัสมึงยัง
เอาปืนใช่ปะ อันนี้ไป
ไม่ใช่ทศ
ไม่ได้เปลี่ยน
กระสุนน้อยอ่ะ
แฮกแม่งเลย
เอ แฮกเหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งดีสัตว์ มีสองชั้นอ่ะควาย
ตั้งสองชั้นแฮกแม่มึงไงควาย
ทีมจะพาผมขึ้นแดงนะคนดูทีมแบกนะแต่
ไม่ได้ท่าแต่ไอดีมึงดิ
โง่ไงไม่ยอมเข้าเลย
สำหรับผมแรงแกนซีซั่นนี้มันตึงมากนะคนดูเพราะว่านักแข่งมาเขามาดันกันเยอะคนดู
บอกแล้วให้ไปเล่น หม้อสาวเหี้ยเลย
โอ้ยเล่นอะไรแต่โทษไอดีกูยังไม่มีเวลาเล่นเลย
ผมเลยแบบไม่ค่อยได้พูดไง ไม่ได้แบบตีประจำไงไม่สนิทเท่าไหร่
เดี๋ยวเบื่อ
ไม่เรียนชั่วโมงเดียวสั่งงาน6ชิ้นพ่อตาย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชั้นสามเห็นหัว
โอเคน้อง
แววแวว
กูดันชิดดันชิดดันชิดชิดขวาไอ้ชิดซ้าย
ที่ซ้ายเลยซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
เนี่ยเอาลิงมามันก็ดีอย่างเงี้ยเออมาเลยพี่โก้ตามลองมาละ
เฮ้ยเออ
นะกู ขวามือผม
โอ้ยได้จุดหลังหมดเลยเหรอ
ขวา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 ด้านผมมาแล้ว
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยเข้าหัว126ไม่
เฮ้ยโจโคโน่
ปิดบัก
ไปได้
ตรงผมเลย
เอาลงแบบนี้ก็สวยกล้วยดิครับ ตรงไหนอ่ะ
ตรงซ้าย
บน
ไปพี่
เอาอยู่นู้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่รถแบบ
เอาแม่งจริงอ้าตก
เอาตรงนี้ตาย เอาดิเอาดิเอาดิล็อกให้
พี่เชื่อเก็บดี
เอากระโดดไม่ขึ้นสวย
เออ
โอ้ตึงเกินทีมอ่ะ
เธอด่าตลอดเลยกูงงว่ะ
อะไรอะไรอะไรควายไม่ได้พกหัวเข่ามาทำไมทีมกูตึงเอาในมานี่เอาในมานี่กูอยากเล่นในว่ะ
ตัว มา ไม่ มึงเอาสไนมา
อันนี้นี่ซื้อได้บอกหนึ่งนี่มีใครเอาปะ
นี่เอาของไปเอาของไป
ให้เต้ไป เต้มันโง่พี่ให้มันเล่นไป
อ่าจะซื้อให้
ลองโง่นะสไนทำพี่เกมแล้วน้อง
พี่เกมไหมพี่เกมเหรอเจอกูไม่พลิกหรอกถ้าเจอกู
โอ้โหมึงอะนิ่มสุดแล้ว
ตัวกูพลิกเกม ปากดีเนี่ย
มึงกดชวนกูปะล่ะ
ได้หมดอ่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าตีกันเลยครับอย่าตีกันเลย
เนี่ย เดี๋ยวตัดดาวเลยเดี๋ยวตัดดาวเอง
เก่งจริงต้องหอมเก่งจริงต้องหอมแก้มกัน
โอ้ยสภาพ
เอ้ยระเบิดมา มาอีกลูก
ไอ้ทศไปรอเด็กโดนเด็กทิ้งไอ้เหี้ยโง่
อุ้ย
อะไรก็เด็กอะไรคนรุ่นพี่กูเยอะเอาชอบเด็กครับน้องเดี๋ยวภาพผู้เยาว์
ดาว
อ้าวเพื่อน
เย้เอาเรื่องไหว
ครับใส่ดีครับรออะไรอ่ะ
หมดละ เอาเรื่องว่ะปุ๊กกระเป๋าเราอ่ะใส่ปุ๊กไอ้ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเจ็บเจ็บเจ็บพี่กบ
จอให้จอให้
เอาดาว
เจ็บเจ็บเจ็บ
หลังพี่โก้
เจ็บเจ็บเจ็บมาก
110 110ดาว
อ้า
หมดมาดิ
ว เย้ขึ้น100ดาวแล้ว โอเค
เป็นไงล่ะทศเจอ
อะไรเต้ยไม่ต้องแพ้เดี๋ยวกูไปเอาโคโน่มาก่อนแค่นั้นเอง
แอม
โอเค MVP 100 ดาวนี่เป็นไงครับคนดู100 ดาวละ Congratulation โอเค ขอบคุณทีมนะครับขอบคุณทีมนะครับขอบคุณทีมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้จะลง YouTube นะครับ100 ดาวขอบคุณครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับ
เย้ โอเคพี่
นี่ครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้น100 ดาวแล้วนะครับนี่คือที่ผมไม่ค่อยพูดในคลิปมากเพราะว่าเกมมันตึงนะคนดูจริงๆเกมมันตึงนะ44เนี่ยคือแบบถ้าใครจะดันอ่ะมาดันได้นะคนดูขึ้นแกนมาตามที่หลังได้แล้วผมจะแนะนำนะคือมันสามารถติด top 1 ใน 1,000ได้นะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ top เท่าไหร่นี่ top 39นะตอนนี้ top 1ก็114 ดาวผมอยู่ top 39แล้วผมเปิดให้ดูก่อนนี่39 ดาวนะเอ๊ะอันดับที่39ของรางวัลเดี๋ยวผมไปดูของรางวัลก่อนที่ผมดันเพราะว่ามันมีป้าย Grand นะคนดูนี่เห็นไหม Grandmaster 1ก็คือ1 ใน 1,000 Grandmaster 2ก็คือ1 ใน 500 Grandmaster 1เอ้ย Grandmaster 3ก็คือ1 ใน 100ประมาณนี้ไม่รู้ว่าถูกไหมนะแต่ว่าที่ผมมาดันเพราะว่าผมอยากได้ป้ายไงผมว่าป้ายน่าจะสวยอ่ะเห็นปะแต่มันเหมือนกันเลยนะเอ้ยไม่เหมือนดิแต่ละขั้นไม่เหมือนกันนี่โอเคคนดูแนะนำถ้าใครอยากมาดันนะครับดันไม่ยากมาเล่นตามเอาที่หลังก็ได้ครับเล่นกับตี้เล่น4-4ผมแนะนำให้เล่นใจเย็นนะครับดึงเชิงให้ได้นานที่สุดใครนิ่งคือได้เปรียบโอเคถ้าคลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์ผมจะไปดันให้พลอยนะครับตอนนี้ของพลอยกี่ดาวเดี๋ยวผมดูก่อนผมจะดันให้พลอยขึ้น Grand นะ 4v4 สัญญาครับคนดูนะผมสัญญาดันให้ติด Grand เลยไหน ID พลอยเดี๋ยวผมดูก่อนนี่ของพลอย50 ดาวครับคนดูตอนนี้ Grand น่าจะประมาณ70 กว่าดาวนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะไปทำอะไรก็รอติดตามนะครับบ๊ายบาย